สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกต่างกันยังไง เคยได้ยินไหมคะ เวลาเรากินโปรไบโอติกต้องกินพรีไบโอติกด้วย เพราะว่าเวลาจุลินทรีย์เข้าไปทำงานในร่างกายเราอะค่ะ มันต้องมีของกิน มันจะได้มีแรงโปรไบโอติกเนี่ยจะเป็นจุลินทรีย์มีชีวิต ส่วนพรีไบโอติกเนี่ยเป็นอาหารของจุลินทรีย์ พูดง่ายๆก็พรีมาก่อนโปร ถ้าไม่มีข้าวเราไม่ไปจำแบบนี้ก็ได้ค่ะ โปรไบโอติกมันสำคัญค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยคือ normal flora พูดง่ายๆก็เป็นจุลินทรีย์ท้องถิ่นในท้องเรา ในลำไส้เรา ในระบบต่างๆของเรา เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ยสำคัญ การที่เราขาดมันไปจะทำให้เราไม่ balance ค่ะ ถ้าเรานึกไม่ออกนะคะว่าเจ้าตัวจุลินทรีย์เนี่ยสำคัญยังไง ลองนึกภาพเรากินยาปฏิชีวนะเยอะๆ พวกยาฆ่าเชื้อยาอะไรพวกเนี้ยเวลากินไปอะค่ะ มันไม่ได้ฆ่าแต่เชื้อโรค มันฆ่าจุลินทรีย์ในท้องเราด้วย นี่แหละก็คืออีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมเราควรกินทั้งพรีไบโอติกและโปรไบโอติก เพราะว่ามันจะเสริมสร้าง balance แล้วก็เหมือนไปเติมจุลินทรีย์ในลำไส้เราให้ร่างกาย balance แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ